กำลังเป็นประเด็นร้อนจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ลุงพลไข่ในหินห้ามยุ่ง หวิดปะทะ ยูทูบเบอร์ล้อมลุงพล กันสื่อถาม ขอปิดวาจาสองเดือน หมอปลาฉะ ลุงคนเดิมหายไปไหน เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีรายงานว่า นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ลงพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อพูดคุยกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ ในเรื่องความคืบหน้าทางคดี พร้อมให้กำลังใจ โดยนายอัจฉริยะเปิดเผยว่า แปด เดือนที่ผ่านมา คดีมีความคืบหน้าไปมาก ขณะนี้ตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนก่อเหตุฆ่าน้องชมพู่ได้ ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับ นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่า ในอดีตตนเคยลงพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เพื่อหาหลักฐานคดีครูจอมทรัพย์ จึงทำให้คุ้นชินพื้นที่เป็นอย่างดี และมีพรรคพวกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นคดีของน้องชมพู่ตนจึงทราบความเคลื่อนไหวมาโดยตลอด ด้านแม่น้องชมพู่กล่าวสั้นๆว่า วันนี้ยินดีต้อนรับแขกที่มาบ้าน คือคุณอัจฉริยะที่มาในวันนี้ ส่วนข้อมูลที่นำมาแจ้ง ตนก็มีความหวังในเรื่องคดีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว พร้อมระบุว่าอย่างเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจชุดสืบสวน ว่าจะสามารถเอาผิดกับคนร้ายที่ทำกับลูกสาวตนเองได้ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี พร้อมกับสื่อหลักช่องอื่นๆ ได้ขึ้นไปที่สำนักสงฆ์ภูหลวง เพื่อขอสัมภาษณ์ลุงพล ในประเด็นที่วันนี้นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางลงมาในพื้นที่บ้านกกอก เพื่อพูดคุยเรื่องความคืบหน้าทางคดีกับพ่อแม่น้องชมพู่ โดยทันทีที่ทีมข่าวไปถึง ได้มีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่มาตามติดชีวิตลุงพลมากกว่า สิบ ช่อง พากันออกมาขัดขวาง และบอกว่าไม่ให้สื่อหลักเข้าถึงตัวลุงพลได้ โดยระบุว่าลุงพลของงดให้สัมภาษณ์สื่อ เป็นเวลาสองเดือน หากมีประเด็นอะไรจะชี้แจงผ่านช่องยูทูบเบอร์เท่านั้น แต่บรรดาสื่อหลักพยายามสอบถามเรื่องนี้จากปากของลุงพล โดยขอให้ลุงพลชี้แจงด้วยตัวเอง ถึงสาเหตุที่ประกาศงดให้สัมภาษณ์สื่อ ซึ่งลุงพลก็ตอบสั้นๆว่าได้ครับ แต่จังหวะนั้นได้มียูทูบเบอร์คนหนึ่ง เกิดความไม่พอใจเข้ามาขัดขวาง พร้อมระบุว่าจะเอาผิดกลุ่มสื่อหลัก ฐานบุกรุก ซึ่งผู้สื่อข่าวพยายามชี้แจงกลับไปว่า สถานที่ตรงนี้คือศาลาวัดภูหลวง ถือเป็นพื้นที่สาธารณะ ประชาชนสามารถเข้ามาในพื้นที่วัดได้ โดยไม่มีข้อยกเว้น จึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้นเล็กน้อย ขณะที่ลุงพลก็ยังคงนั่งนิ่ง ลักษณะคล้ายกำลังคิดอะไรบางอย่าง ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเพื่อให้ได้คำตอบ จะได้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน แต่ลุงพลไม่พูดอะไร และพยายามพูดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคำถาม ในลักษณะเหมือนไม่สนใจสื่อ แล้วยูทูบเบอร์คนดังกล่าว ก็พยายามพูดแทรกออกตัวแทน และพยายามนำตัวลุงพลหนีสื่อ ส่วนยูทูบเบอร์รายอื่นๆ ก็พยายามไลฟ์สดเหตุการณ์ณขณะนั้นด้วย ต่อมาทีมข่าวมาทราบภายหลัง ถึงสาเหตุที่ลุงพลประกาศกร้าวไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลัก มีรายงานว่ามาจากสองสาเหตุคือ กรณีกำลังถูกโซเชียลดราม่าเงินบริจาคเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงที่ได้มากว่า แปดแสนหกหมื่น บาท แต่ไม่ได้นำเงินส่วนนี้ไปให้หัวหน้าสำนักสงฆ์วัดจัดการ โดยลุงพลขอเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนนี้เอง โซเชียลจึงตั้งข้อสงสัยว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์จะมีการใช้จ่ายอย่างโปร่งใสหรือไม่ อีกประเด็นคือการเปิดรับบริจาคสร้างรูปปั้นพญานาค ซึ่งได้เงินมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท ดังนั้นลุงพลจึงอยากดำเนินการทั้งสองส่วนนี้ให้แล้วเสร็จก่อน จึงจะกลับมาให้สัมภาษณ์สื่อหลัก กรณียูทูบเบอร์จำนวนมากได้เกาะติดสถานการณ์ไลฟ์สดชีวิตลุงพล และมีการปักหลักสร้างกระท่อมอยู่ในสวนยางพารา จนเรียกว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์เพื่อสะดวกต่อการติดตามบรรยากาศบ้านลุงพลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนางสาวภัทรนาถ เชื้อคมตา หรือพอลลี่ เจ้าของที่ดินสวนยางพารา ที่เหล่ายูทูบเบอร์เช่าอาศัยอยู่ เปิดเผยว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์เกิดจากเรื่องบังเอิญ โดยเริ่มสร้างกระท่อมหลังแรก อยู่ในสวนยาง เพื่อจะใช้นอนกับสามี แต่ช่วงนั้นมียูทูบเบอร์เป็นจำนวนมากมาทำคลิปลุงพลแล้วในพื้นที่ไม่มีรีสอร์ทให้เช่าเลย ซึ่งรีสอร์ทที่ใกล้ที่สุดคืออำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ห่างจากกกอก สามสิบ กิโลเมตร ทำให้ยูทูบเบอร์บางคนไม่สะดวกในการเดินทางบ่อยๆ จึงขอเช่านอน จากนั้นก็มียูทูบเบอร์อีกหลายรายมาสอบถาม ตนกับสามีจึงตัดสินใจสร้างกระท่อมจำนวน สิบ หลัง โดยใช้งบสร้างหลังละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท คิดค่าเช่าเดือนละ สามพัน บาท ส่วนจุดกางเต็นท์คิดค่าเช่าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งปัจจุบันมียูทูบเบอร์มากางเต็นท์นอน เจ็ด หลัง โดยต่อไฟฟ้าให้ใช้ด้วย ต่อมาเมื่อมีคนมาอยู่มากขึ้น ตนก็ได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง ทั้งเจาะน้ำบาดาล วางระบบประปา นอกจากนี้ยังลงทุน ห้าหมื่น บาท ซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจำนวน สาม เครื่อง มาติดตั้ง จึงมีรายได้จากค่าซักผ้าได้เดือนละ สามพัน บาทนางสาวภัทรนาถกล่าวอีกว่า ขณะนี้ตนมีแผนจะสร้างเพิ่มอีก สิบ หลัง สำหรับให้เช่ารายวัน โดยจะคิดค่าบริการวันละ สามร้ ร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างบางส่วนแล้ว สวนยางพาราดังกล่าวตั้งอยู่บนที่ดิน สิบเอ็ด ไร่ ซึ่งปัจจุบันหลังจากที่แปลสภาพเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์และกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการทำข่าวลุงพล ล่าสุดมีคนติดต่อขอซื้อในราคา สิบสอง ล้านบาท แต่ตนไม่คิดที่จะขาย เพราะถือเป็นที่ดินมรดกตกทอดของปู่ย่าตายาย ทางด้านนายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา บอกว่าเหตุผลที่ลุงพลไม่ให้ข่าวสื่อทีวี ซึ่งเป็นสื่อหลักสัมภาษณ์ ให้แต่ยูทูบเบอร์สัมภาษณ์ เป็นเพราะว่าลุงคงกลัวอะไรบางอย่าง หากให้สื่อทีวีสัมภาษณ์ก็จะถูกนำเสนอทั้งสองด้าน ทั้งด้านที่สังคมอยากรู้ และด้านที่สังคมสงสัย แต่ถ้าให้ยูทูบเบอร์สัมภาษณ์ ก็จะนำเสนอแต่ด้านที่ลุงอยากให้สังคมรู้เท่านั้น เรียกง่ายๆว่ากลัวสื่อนำเสนอทั้งสองด้าน จากภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเกิดจากที่ลุงพลเกิดความกลัวบางสิ่งบางอย่างที่แสดงออกไป หากสื่อหลักเห็นภาพก็จะเอาไปนำเสนอ แต่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ลุงพลสั่งลบได้ เรียกง่ายๆว่าเขาไม่สามารถควบคุมสื่อใหญ่ได้ แต่เขาสามารถควบคุมยูทูบเบอร์ได้ ความจริงแล้วยูทูบเบอร์ไม่มีอิทธิพล แต่ลุงพลต่างหากที่มีอิทธิพล เพราะลุงบอกยูทูบเบอร์ได้ว่าอะไรเอาไปออกได้ อะไรห้ามเอาไปออก แต่ห้ามสำนักข่าวไม่ได้สำนักข่าวต้องนำเสนอรอบด้าน ไม่ได้นำเสนอด้านเดียว เรียกได้ว่าไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ จากที่ตนได้ลงพื้นที่ เท่าที่ได้สัมผัส ลุงพลให้ความเชื่อใจกับยูทูบเบอร์มาก ขนาดตนเข้าไปหาตอนที่ยังไม่มียูทูบเบอร์ เขาคือลุงพลคนเดิม วันนี้มียูทูบเบอร์แล้ว ลุงพลก็เป็นอย่างที่เห็น เพราะลุงคิดว่ายูทูบเบอร์สามารถปกป้องตัวเขาได้ ตนไม่เคยคิดเลยว่าลุงพลจะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนสื่อหลักช่องไหนจะมาสัมภาษณ์ ลุงพลเป็นคนเดียวที่พร้อมจะเล่าทุกอย่างให้ฟังในคดีของน้องชมพู่ แก้ข้อสงสัยทั้งหมด ใครจะพาไปไหนลุงไปหมด แต่วันนี้เข้าหาตัวลุงพลยากมาก ยูทูบเบอร์ทุกคนกีดกันหมด อย่ามาบอกว่าไม่เปลี่ยน แค่การให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ลุงพลก็เปลี่ยนไปแล้ว อยากฝากบอกลุงพลว่าตอนลุงพลเป็นข่าวแรกๆ ในวันที่ลุงพลยังไม่มีชื่อเสียงมีสื่อช่องหลักที่ติดตามข่าวลุงให้ ไม่มียูทูบเบอร์คนไหนมา แม้แต่คนเดียว วันนั้นนักข่าวเกือบทุกสำนักติดตามชีวิตลุง สงสัยอะไร ลุงพลพานักข่าวไปจำลองเหตุการณ์ให้คลายสงสัย ลุงพลคนน่ารักคนนั้นหายไปไหน ถ้าลุงไม่ผิดจะกลัวอะไร ลุงพลคนเดิมหายไปไหนแล้ว หรือว่าวันนี้ไม่ใช่ลุงพลคนเดิมแล้ว วันนั้นที่เริ่มเป็นข่าวมีแต่นักข่าวนะลุง ยังไม่มียูทูบเบอร์สายเลียนะลุง ลุงจะมาตกน้ำตายเพราะยูทูบเบอร์นั่นแหละ ทั้งนี้ยูทูบเบอร์รายหนึ่ง ซึ่งมาเกาะติดชีวิตของลุงพลได้ลงคลิปว่ารถยนต์ของตัวเองเป็นรอย โดยกล่าวพาดพิงว่าเป็นฝีมือของสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวลุงพล เมื่อไม่ได้ข่าวก็มาทำกันแบบนี้ โดยยูทูบเบอร์รายนี้ระบุว่าได้ติดตามลุงพลขึ้นไปดูการเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวง และเป็นผู้ขวางสื่อไม่ให้สัมภาษณ์ลุงพล แต่เมื่อกลับลงมาข้างล่าง พบว่ารถเก๋งของตัวเองเป็นรอยยาว คาดว่าโดนขีด ซึ่งยูทูบเบอร์รายนี้เชื่อว่าเป็นฝีมือของสื่อมวลชน เพราะไม่เคยมีศัตรูที่ไหน เพิ่งมีความขัดแย้งกับสื่อมวลชนในวันนี้ โดยบางช่วงบางตอนมีการพูดว่า นี่หรือจรรยาบรรณสื่อ ผู้ชายอกสามศอก พอไม่ได้ข่าวก็มาทำแบบนี้ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube ดังกล่าว โจมตีสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม หลังจากสื่อหลักทั้งหมดที่ไปขอสัมภาษณ์ลุงพลแล้วไม่ได้ ก็ไปทานข้าวร่วมกันที่หมู่บ้านกกตูม จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ ไม่มีใครแวะไปที่จุดที่ยูทูบเบอร์คนดังกล่าวจอดรถเลย และสื่อทุกคนก็ไม่มีใครทราบด้วยว่ารถของยูทูบเบอร์รายนี้คันไหนจอดอยู่ที่ไหน ไม่มีใครทราบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ